สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot ที เอช อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาส่งยางให้กับลูกค้านะครับผม เป็นยางสูตรหนึ่งนะครับจำนวนสิบคู่นะครับผม เป็นยางพร้อมใช้งานนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยว่างเนาะ ก็จะแพ็คของแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเลยไม่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะก่อนหน้านี้นะครับ ก็หลายงานอยู่นะนะครับ ประมาณสิบกว่างานนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็วันนี้พอมีเวลาว่างนะครับ ก็จะมาถ่ายให้ชมกันนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นยางสูตรนะครับ เป็นยางสั้นสูตรหนึ่งนะครับผมใช้ยิงในท่าทาบแก้มนะครับ เตรียมส่งให้ลูกค้าสิบคู่นะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับผม แนะนำเป็นยางสูตรหนึ่งนะ ถ้าต้องการยางที่ใช้ยิงในท่าทับแก้มแล้วก็เป็นยางสูตรนะครับ ตัวนี้จะแรงกว่ายางยาวธรรมดานะ จะแรงกว่านะครับผม เพราะว่าเป็นยางตัดสูตรนะครับผม ตามสูตรใช้ยิงในท่าทับแก้มนะครับผม ก็ถ้าสนใจยังไงติดต่อมาได้นะฮะ ที่เพจ Slingshot ที เอช นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวส่งให้ลูกค้านะครับ